ระวีถามว่าพระชีอยู่ใกล้กันจะมีเรื่อง รักๆใคร่ๆไหมครับหลวงตา
โอ้ยมันอยู่ใกล้กันถ้ามันจะเอานะมึงจะไปอยู่อยู่อเมริกามันยังบินหากันเลยอย่าปัญญาอ่อนเลย ถ้าใจมันจะมีปฏิพัทธ์ต่อกันนะกูขอให้มึงกั้นกำแพงไว้เถอะมันเอาระเบิดมาวางเลย มันไม่ได้เกี่ยวว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเลย พระมึงจะให้มาอยู่บ้านแม่ชีก็อยู่บ้านหลังหนึ่งไง ก็อยู่วัดด้วยกันนี่แหละ แหมมันก็พูดอยู่ที่เจตนาคนที่มาบวชเนี่ย ชีก็คนพระก็คนถ้ามันอยากมีผัวมีเมียมันเอากันก็เรื่องของมันก็สึกไปอ่ะ มันจะมีปัญหาอะไรล่ะ ไม่ใช่อยู่ใกล้กันแล้วจะมารักกันบางทีอยู่ใกล้กันเกลียดกันก็มีเชื่อไหม ฮะอยู่ใกล้กันนี่รักกันก็มีเห็นไหมเหมือนกูอ่ารัก เอฟ ซี กูเนี่ยเห็นไหมพระสิ้นคิด <laughs> เขารักกูกูก็รักเขาแต่ไม่ได้หมายความว่ากูต้องไปเอาเขาเนี่ย กูจะไปเอาได้ไงกูบวชมาแล้วกูแขวนประหลัดขิกตั้งแต่วันบวชแล้วเห็นไหม นักนักมวยก็แขวนแขวนนวมไง นักฟุตบอลก็แขวนสตาร์ทไงกูแขวนประหลัดขิกแล้วเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ เจตนาหรือคนที่มีกรรมที่จะทำอย่างนั้นเนาะไม่ว่ากันหรอกอยู่ตรงไหนมันก็หากันได้รักษาตัวเองจริงไหมรักษาใจตัวเองนะนี่อะไรอีกไหมจะเสียบมา
ครับเป็นคำถามจากถ่ายทอดสดครับคุณนารายณ์อวตารครับสาธุเจ้าค่ะ คนจังไรทำไมชอบมารวมสุมหัวกันทำชั่วเจ้าค่ะ
โอ้ยมันไหลหากันมึงเชื่อไหม น้ำมันไหลลงต่ำไงคนดีก็ทำชั่วได้ยาก คนชั่วก็ทำดีได้ยาก ตรงกันข้ามเลยนะเพราะฉะนั้นก่อนจะคบอะไรเนี่ย พระพระพุทธเจ้าถึงให้ความสำคัญกับคบเพื่อนไงคบบัณฑิตนี่บัณฑิตจะพาไปหาผลนะแต่คบคนพาล ก็ลองดูมันจะพาไปหาอะไรหาเรื่องไง นะหาเรื่องหาราวหาทุกข์ใส่ตัวเองอ่าเพราะฉะนั้นเนาะอ่าอย่าปรามาสอย่าว่ากันเนาะต่างคนต่างมีกรรมเป็นของของตนทำไปเถอะเหมือนเขาด่าหลวงตาเขาด่าไปนะคนรักกูก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมตอนนี้สาธุเยอะเลยกูก็ไม่ได้ว่าหรอกไม่ใช่อ่ะอ่าเอ๊ะอยากให้คนเข้ามาวัดจะเยอะอย่างนี้กูก็อ่านแล้วเนี่ยมึงรู้ไหมมันมาเนี่ยมันมาด้วยใจของมันกูก็กูจะไปไล่เขาได้ยังไงก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ยตายไปด้วยกันมีอะไรก็แบ่งกันกินมันจะไปเกิดเรื่องเกิดราวอะไรต่างคนต่างปฏิบัติธรรมนี่ ใจเราดูที่หัวใจเราเด้ออย่าไปดูหัวใจคนอื่นอย่าไปเที่ยวอ่าไปปนี่คนนั้นอันนั้นไอ้นั้นดีไอ้นี้ชั่ว ฮะมันไปยุ่งไปเสือกอะไรนักหนาจริงไหมล่ะ
มีคำถามมาในไลฟ์สดอีกขออนุญาตครับหลวงตาครับ
อ่า
จากคุณอ้นสมบัติเจริญครับถามหลวงตาครับมีคนอิจฉาเรา จะต้องทำยังไงครับ
อ๋อมึง มึงก็เฉยๆมึงจะไปอิจฉาเขาตอบ ก็ดีแล้วนี่ถ้ามึงไม่อยากให้เขาอิจฉามึงก็สละสมบัติทั้งหมดเป็นขอทานถ้าก็สิ้นเรื่อง มันจะยากอะไรใครกูแนะนำจริงไหม อ่า โลกกระทำแปดมึงต้องเข้าใจโลกนะคำว่าโลกกระทำแปดมึงพากูไปอยู่ไหนที่คนไม่ติฉินนินทาด่าว่าร้ายกันเอา มาพากูไปอยู่หน่อยมันก็มีหมดแหละ มึงเชื่อไหมมีผัวเมียคู่หนึ่ง อ่ะ อ่ะไปซื้อลามา อ่ะ ตอนแรกอ่ะผัวจูงให้เมียขี่ลา ชาวบ้านเขาเห็นก็เอ้ยไอ้นี่กลัวเมียเห็นไหม ผัวก็เลยไล่เมียลงมาจูงลาแทนผัวขึ้นไป นะ ชาวบ้านคนพวกนั้นก็เอ้ยเอาเปรียบเมียเห็นไหม เออพอทีนี้ผัวเมียก็เลยไม่ขี่เลยก็จูงทั้งสองคนนั่นแหละโอ้ยพวกนี้โง่มีลาแล้วไม่ขี่เนี่ย เห็นไหม พอสองคนผัวเมียเลยขึ้นลาทั้งสองคนเลยโอ้ยพวกนี้ทรมานสัตว์ เห็นไหม มันจะเอายังไงถ้ามึงไปทำอย่างนั้นคนมันก็พูดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้อง ยุติธรรมแค่ตัวเองให้เขาว่าไปเถอะนะเออฮะบางทีเขาได้ว่าเราก็เป็นการทำบุญนะเขาได้ระบายความโกรธความแค้นออกเนาะเขาได้ว่าคนอื่นแล้วเขามีความสุขอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเราทำบุญซะอ่านะสาธุว่าอย่างเงี้ยนะถ้าเราถ้าเขาด่าเราเราก็สาธุซะอันนี้เขาอิจฉาเขาอิจฉาเพราะมึงมีกว่าเขาอะสิ จริงไหมเออเนาะ
หลวงตาเป็นขออนุญาตคำถามสุดท้ายครับหลวงตาครับจากถ่ายทอดสดครับ จากคุณอรัญญา วัจนะ วัจนภูมิครับถามว่าน้อมน้อมกราบหลวงตาทำไมบางคนโชคร้ายไปอยู่กับครูบาอาจารย์แล้ว ถึงไม่ถึงธรรมครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเนาะไอ้ที่ถามว่าทำไมไม่ถึงทำเพราะว่าคนนั้นไม่ปฏิบัติที่ถูกต้องมั้ง นะถ้าปฏิบัติถูกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบว่าบุคคลเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างอย่าพระอรหันต์ สอนผิดพระพุทธเจ้าก็นะกาลามสูตรเนาะพิจารณาเอาเองเนาะบางทีอยู่กับพระพุทธเจ้าตกนรกก็มีนะที่ตัวเราไม่ใช่หรือเนาะขอให้ถึงธรรมเด้อ ปฏิบัติมากๆทำให้มากเนาะเจริญให้มากเนาะอ้าววันนี้หลวงตาก็ ขอสาธุการด้วยธรรมทุกคนขอให้มีสุขภาพจิต สุขภาพใจแข็งแรงขอให้เจริญสติยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุนะ